สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินและยังนี่ครับทุกคนโอเคมาครับทุกคนวันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะต้องชนะแหละผมว่าเราเริ่มแพ้เยอะเกินไปแล้ววันนี้ถ้าไม่ชนะเนี่ย ซื้อถุงนิ้วผมเลย โอเคนะทุกคนถ้าผมไม่ชนะซื้อถุงนิ้วผมได้เลยนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมโปรทาง Richman Shop เนี่ยทุกคนบอกเลยเติมไวผ่อนได้แล้วก็มีเงินคืนนะครับแล้วที่สำคัญคือบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเติมเกม PUBG บนเว็บไซต์ Richman Shop เนี่ยรับคอยสูงสุดถึง หก เท่ากันเลยนะครับแล้วก็มีบริการผ่อนสูงสูง สิบ เดือนกับทาง Richman Shop นะครับแล้วก็มีหลายเกมทุกคนเติมแบบมากๆเลยทุกคนเติมไม่ทั้งผ่านเว็บไซต์ของทาง Richman Shop แล้วก็เป็น ไลน์ at Richman Shop นะทุกคนสามารถไปเลือกเติมได้เลยนะครับบอกเลยคุ้มมาก มาครับทุกคนเราลงอีเวนต์เหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็วันที่
มามึงลง
ยี่สิบห้า นี้ก็จะเปิด Ultimate Royal Rank แล้วนะครับก็เดี๋ยวน่าจะไปเล่น Ultimate วันนั้นนะครับทุกคนอาจจะคลิปน่าจะดีกว่านี้แล้วมั้งแต่ว่าช่วงนี้ ก็เล่นอีเวนต์กันก่อนมาครับทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม แล้วมันจะมีรถใหม่เข้ามานะทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยนะครับแพ็กเกจก็จะเป็นตามเรื่องของทาง Richman Shop นะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากทุนนี้ไปส้มด้วยนะครับโอเคมาเราลงที่เดือดอีกแล้ว ผมลงข้างหน้าเลยนะครับมา เฮ้ยขอปืนหน่อย โอ้โหปืนโอเคสวยปืนนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เดี๋ยวเรารอเขาก่อนนะครับ เจอเหยื่อแล้ว ระวังคู่เลยนะครับ เหมือนจะอยู่ข้างล่างนะครับ ขึ้นมาปะ เรียบร้อยนะครับ โอเคแต่ผมใช้ค้อนนะครับเราทุบแบบแค่นี้พอนะทุกคนมันจะได้แบบมีพื้นที่ในการเล่นนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพี่ก็อึดเกิน พี่ไม่ตายได้ไงวะเนี่ย ไปนู่นซะละ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อนนะครับ ลูกซองอีกแล้วผมเห็นนักแข่งเล่นลูกซองกันโคตรโหดเลยผมเล่นอะไรก็ไม่รู้นี่โอเค โหดละตอนนี้เพราะว่ายิงตัวนิ่งๆ โอเค มันออกมาแบบที่ผมคิดจริงๆนะครับ ได้รับกุญแจลับอีกแล้วจริงๆห้องลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนนี้เรามีอีเวนต์แล้วนะทุกคนของค่อนข้างที่จะเกลื่อนมาก ถ้าพูดตรงๆนะครับ แล้วเหมือนบอทยิงใครก็ไม่รู้นะครับ ผมหนีเข้าไปในห้องก็แล้วกันนะครับ จะใช้หอกอ้อมหลังเขาดีกว่า อันนี้ผมชอบมากหอกมินาโตะ ไปเลยทุกคน เรียบร้อยนะครับ <laughs> กว่าจะรู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว แล้วใครกระโดดร่มมาเมื่อกี้ปะ หอกเหมือนเดิมนะทุกคน ไปเล่นบนก็แล้วกันนะ โอเค หายงง เอ้ยมันหายไปไหนวะ เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหลูกซอง โอ้โหเกือบ ลูกซองของเรา มันไม่ค่อยเหมือนลูกซองชาวบ้านเท่าไหร่นะทุกคน เวลาหนึ่งหนึ่ง ยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ คือถ้าเกิดแข่งชิงแชมป์ยิงข้างศัตรูด้วยลูกซองเนี่ย ผมน่าจะได้แบบ ได้แชมป์แน่นอน เพราะว่าเรายิงไม่เคยโดนศัตรูเลย ยิงโดนในข้างศัตรู โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวต้องหัดเล่นลูกซองบ้างเลยนะครับ เห็นนักแข่งเล่นแล้วแบบคันไม้คันมือมาก อยากเอาไปฝึกนะทุกคน เหลือห้าคนนะครับ จริงๆผมอยากให้ skill มันมี damage นะ เอาตรงๆ skill ปาหอกเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ทุกคนวิ่งไปไหน โอ้โห ไม่ได้ ถ้าวิ่งไปโดนแน่ มันโล่งเกินนะครับ เดี๋ยว smoke ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวพี่ชายจะมาแล้วอ่ะ แป๊บนึง หนีก่อน ไม่ได้นะครับ เมื่อกี้ ถ้าเล่นต่อเราอาจจะร่วงนะครับ แล้วเหมือนเขาจะอ้อมด้วยฮะ แต่ว่าผมไปละ เดี๋ยวรอเขาไปเก็บของนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปเก็บหรือเปล่า แต่ถ้าไปเก็บเราก็ฟรีนะครับ ถ้าไม่เก็บก็ไม่เป็นไร ผมรอจนในนี้หมดแล้วนะ <laughs> ยังไม่มาอีกอ่ะทุกคน มาละ โอ้โห แต่เขาเก็บทางนั้นนะ ผมยิงไม่ได้อ่ะ แล้วเหมือนมีตัวอะไรมาเนี่ย แป๊บนึงผมยิงไอ้ตัวนี้ โอ้โห ไม่ได้ยิงเลย เอาไอ้ตัวพวกเนี้ย โอ้โห ยิงดีกว่า ไม่ไหวละ ทุกคน มาป่วนจัดเลย ไอ้พวกขี่แมมมอสเนี่ย ต้องสักหน่อยละ อุ้ยโอ้โหถามจริง โอ้โหยิงยากมากเลยตัวแมมมอสนะทุกคนเหมือนมันติดอะไรก็ไม่รู้นะติดแง่งหรือติดอะไรสักอย่าง ไอตัวข้างล่างถ้าผมอ้อมหลังเขาน่าจะเล่นได้นะผมว่ามา ลองดูนะครับมา ไม่น่าจะรอดนะบอกเลยตัวนี้ อะไรวะ โอเคครับทุกคน <sighs> หาคนไม่เจอเลยครับเมื่อกี้เราก็ตายแบบไม่น่าตายเลยอุตส่าห์ยิงไปเก้าตัวแล้วเมื่อกี้ คือบอกเลยว่าเมื่อกี้เสียดายมากถ้ายิงอีเวนต์ต่อน่าจะได้อีกสัก สองสามตัวก็ยังดีนะครับ ไปเดี๋ยวไปหาคนต่อนะครับผมขับวนมาหลายรอบแล้วไม่รู้คนไปไหนกันหมดนะครับ ขับมาตั้งแต่เหนือออกใต้ออกตกจนวงจะหมดแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นใช้ไบสันนะลูกอุ้ย โหรถนี้ทำไมมันมาจอดตรงนี้นะทุกคนจริงๆน่าจะขยับออกขวานิดนะผมจะได้ไม่ชน แต่เชื่อไหมถึงมันจะขยับไปตรงไหนผมก็ขับชนอยู่ดีนะครับ เขามี daddy โอ้โหชื่อแบบ sugar daddy มาก ป่าคะอย่างนี้เลย sugar daddy มาก เอ้ยควันข้างหน้าทุกคน ไปเลยดีกว่าขอแจมหน่อยครับพี่ชาย นี่ยิงกับปืนไบสันบอกเลยว่าปืนนี้โคตรขี้โกงแล้วผมไม่น่ายิงไอไอตัวน็อกเลยเอ้ยเออไอยิงไอตัวสุดท้ายสิ ไม่ได้คิวเลย เหมือนเขายิงฝั่งนี้กันนะครับมา น่าจะอยู่ในห้องน้ำปะ สวัสดีครับมีพัสดุมาส่ง เหมือนอยู่ในห้องน้ำจริงด้วยนะครับโอเค ผมมีไฟอยู่นะแต่ว่าไม่น่าได้ โอเค เล่นเชิงไว้นะครับ แต่เขายังน็อกอยู่นะครับน่าจะมีชุบเลยมั้งแต่ว่า ผมเปลี่ยนเป็นลูกซองดีป่ะทุกคน ลูกซอง ดี พี เอส เอ้า เดี๋ยวนะ เขาอยู่ไหนวะเมื่อกี้เขาแอบอยู่เหรอ แล้วช้าง What the อะไรวะเนี่ย เหลือยี่สิบสามตัวนะถ้าเรายิงหมดเราจะกลายเป็น สี่สิบหกตัว ยี่สิบสามบวกสิบสาม สามสิบหกสิ โอเคตอนนี้เหลือยี่สิบแล้วแปลว่ากลายเป็น แกเป็นเท่าไหร่นะมึงสามสิบสาม ผมเออเอ้ยเจอคนละช่วงนี้เราเออมากเลยทุกคนไปหาคนยิงดีกว่า จะบวกเลขผิดแล้ว เอ้ยมันเลี้ยวทุกคนผมดักหน้าเลยนะครับแล้วก็สลับที่นั่ง เอ้า โอ้โหพี่แกไม่วิ่งมา เจอเหยื่อละ นี่ยิงเลยเจ้าเลสหกเก้าแปดน่าจะบอทนะเนี่ยตัวนี้ เหมือนเขายิงตรงขอบๆนะครับ เอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่เห็นเลยนะครับผมเล่นในตัวตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจอดบ้านนี้เลยนะครับ มา เฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ข้างบนดีกว่านะครับ น่าจะปลอดภัยกว่า เฮ้ยโหน้องบอดออกไป แล้วบอดมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้ยขวาก็มีซ้ายก็มา ข้างนอกก็มี เขาจะขว้างระเบิดเลย มันขว้างระเบิดโอ้โหแล้วขว้างไฟมา โอ้ไฟร้อนแรงแป๊บนึงขอปั๊มยาก่อน โอ้โหมันน่าจะ นั่นไงผมว่าละ ต้องปาประมาณสามวินะครับมาเดี๋ยวปาตรงนี้ก็แล้วกัน อันนี้ผมว่าสามวิไกลเกิน เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแล้วข้างนอกก็มาอีก แป๊บนึงขอปั๊มยาก่อน น่าจะไอตัวอีเวนต์แน่เลย โอเคปืนนี้ผมว่าเราพึ่งได้นะครับ ไบสันเนี่ย เป็นปืนที่ดีปืนหนึ่งเลย เดี๋ยวผมยิงกดนะครับ โอเค หวังหนึ่งสองสาม เฮ้ยโอ้โหเจ็บมากนะ เฮ้ยโหยิงไม่ทัน เราไม่ควรจะบินตามไปนะครับไม่งั้นมันโดนแน่ถ้าบินตามไป เนตไปก็แล้วกันนะครับเขาต้องปั๊มยา ไม่แน่ใจเขาปั๊มยาหรือเปล่านะ โอเคเรียบร้อยนะครับ หมดไปตี้หนึ่งนะเหลือเก้าตัวละ เฮ้ยข้างหลังเขายิงเรียกมันอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันเห็นอะไรเลยเหมือนเห็นแบบมอสเลยชิบหายแล้วเดี๋ยว ผมไปเล่นบ้านชั้นสามก่อนนะน่าจะยิงฟรีมาก นี่มีรถทิมเต็มเลยโอเคแป๊บนึงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวขอขึ้นชั้นบนก่อน แมมมอสกำลังจะมานะทุกคนเราฟรีมากบอกเลย น่าจะได้อยู่แหละ นะเข้ามาเจ้าแมมมอส เรียบร้อยทุกคนอย่างนี้ เอ้ยเอา มาจากไหนเนี่ยข้างหลังโอ้โหแมมมอสสองตัว ถามจริง โอ้โหพี่พี่ก็มาสองสองตัวนี้ผมจะเอาอะไรไปสู้ โอเคครับทุกคนก็ไม่ชนะแล้วยังไงก็ฝากซื้อถุงนี้ไปส้มกันด้วยเพราะผมบอกแล้วถ้าผมไม่ชนะฝากซื้อถุงนี้ไปส้มด้วยทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับนี้ say goodbye คนบ๊ายบายนะครับไปครับทุกคนบ๊ายบาย